สวัสดีครับผม Toy kitsada ครับ วันนี้ผมมาถ่าย คาเฟ่แถวช้างม่อยนะครับ ช้างม่อยใช่ไหมมะนาว
ค่ะ วันนี้ถ่ายรูปแถวช้างม่อยค่ะ
อ่าร้านแรกที่เราจะมานะครับ เป็นร้านชื่อว่ามิลลิลิตนะครับทุกคนเป็นร้านโทนสีส้มแบบนี้นะครับ อยู่ด้านหลังเรานี่เลยนะครับผมวันนี้ผมก็มาถ่ายกับครูพิมพ์เหมือนเดิมนะครับผม
อืม
อืมไป
ฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับผมไม่เสียเวลาแล้ววันนี้ก็จะมีฝนโปรยปลายบ้างนิดหน่อยนะครับ มีแดดบางๆนะครับผมไป
แสงจะทึบๆหน่อยวันนี้
ใช่ใช่ใช่ไปกันครับ ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมซอยสามช้างม่อยพอดีนะครับทุกคน จากถนนเส้นหลักนะ เส้นข้างหน้านี่จะเป็นวันเวนะครับทุกคนเส้นตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายน้องพิมพ์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายจากข้างนอกกันก่อนนะครับทุกคน ผมขอตัวเปลี่ยนเลนนะ เอาฝั่งนี้ก่อน โอเค ตรงนี้เป็นมุมหน้าร้านทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องพิมพ์ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปตรงร้านที่สองกันนะครับทุกคน ใช่ไหม ร้านอบสุก
ใช่ค่ะเราเดินไปร้านที่สองกัน
ร้านอบสุกนะครับ อยู่ในซอยนี้แหละ เราก็จะเริ่มถ่ายกันเลยนะทุกคน นี่น้องพิมพ์ก็มารอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เนียบอนะครับ เป็น community นะครับ ไปทางนี้นะครับ น้องพิมพ์
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันนะครับ เส้นนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปถึงเนียบอแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนียบอ community นะครับ ซึ่งเราจะมาที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะครับทุกคน น้องพิมพ์ไม่ไหวแล้วนะครับ น้องพิมพ์ไม่ค่อยสบายนะครับทุกคน <laughs> สวยมากทุกคน ร้านส่วนมากก็จะเปิดกลางคืนมากกว่านะครับ ที่นี่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับทุกคน จะเห็นน้องพิมพ์อยู่ข้างๆใช่ไหม น้องพิมพ์ไม่สบายช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นที่เขามาถ่ายรีวิวกันนะครับ กลางคืนน่าจะสวยนะครับทุกคน แต่ผมไม่ได้อยู่ถึงกลางคืนนะวันนี้ นี่เป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาถ่ายกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับผม ชั้นสองก็จะมีร้านพิซซ่าอยู่ข้างๆผมนะครับทุกคน ยังมีเสียงการก่อสร้างอยู่นะ นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นคอมมูนะครับ จะมีร้าน oyster แล้วก็บาร์ที่เป็นไวน์นะครับทุกคน ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะทุกคน นี่เลย ห้องน้ำอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จดียังไงผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อาจจะต้องมาช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคน โอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่าย vlog วันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น vlog ในบนถนนช้างม่อยนะครับ ก็จะเจอกันสามร้านนะครับทุกคน มีร้านมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็อบสุก แล้วก็ที่นี่นะครับเนียบอนคอมมูนิตี้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Toy kitsada ขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย